ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นงานเลี้ยงขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ วันนี้ก็
ครับผม
เรามาขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับทั้งหมดที่สนับสนุนนะครับ อุ้มชูพวกเรามาในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ไม่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะล้มลุกคลุกคลานระหกระเหินบ้าง
ครับ
นะครับ แต่ก็สรุปด้วยการที่เรารักษาแชมป์อยู่ได้ครับผม
ครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ เอ่อ ทุกๆท่านครับ เอ่อ ที่ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งครับ
สำหรับปีที่ผ่านมานะครับ เราก็ต่อสู้กันมาอย่างยากลำบากนะครับ กว่าจะได้มาหนึ่งถ้วยนะครับ ประสบความสำเร็จมา ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับ แล้วก็แฟนบอลที่ช่วยร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับปีที่จะถึงข้างหน้านี้ก็เราสัญญาครับว่าเราจะเต็มที่แล้วก็เราจะนำทุกถ้วยมาไว้ที่บุรีรัมย์ให้ได้ครับ
ส่วนตัวผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ครับทุกทุกท่านเลยนะครับที่เอ่อเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่เป็น กำลังใจแล้วก็ติดตามเชียร์ พวกเราทุกสนามอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับส่วนปีหน้าก็จะพยายามคว้าแชมป์ทุกถ้วยมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ให้ได้ทุกถ้วยครับ
ผมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณแฟนบอล ที่ให้กำลังใจพวกเราจนพวกเราสามารถคว้าแชมป์ได้ในวันนี้
ครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ ทุกท่านครับที่ กรุณาเอ่อนะครับทุ่มเทให้กับทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ครับจนให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็คว้า ถ้วย Thaipremierleague ครับ
ในปีนี้ครับผม
ในปีนี้ครับผม
ครับก็วันนี้ก็ มาขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ทุกๆสปอนเซอร์ ที่ มาช่วยสนับสนุนทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็แฟนบอลกูสิบสองนะครับ ที่ผลักดันให้พวกเราได้แชมป์
เอ่อโดยส่วนตัวผมก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับที่ เอ่อคอยสนับสนุนพวกเรามาตั้งแต่ เริ่มต้น แล้วก็รวมทั้งสปอนเซอร์รายใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็อยากให้สนับสนุนกันอย่างนี้ต่อๆไปครับ เพราะว่า เอ่อแรงผลักดันแรงสนับสนุนจากทุกท่านจะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ครับที่สนับสนุนบุรีรัมย์มา จนจบฤดูกาลและได้แชมป์ครับผม
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่คอยตามเชียร์ BURIRAM UNITED นะครับ ก็ปีหน้าก็ขอให้ตามเชียร์อีกต่อไปครับ
ปีหน้าก็จะทำให้เต็มที่แล้วเพื่อคว้าแชมป์มาเพื่อสโมสร BURIRAM UNITED ครับ
ให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ไอ้ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง
ทำไมเธอถึงอารมณ์ดี ทั้งทั้งที่ฉันกำลังเศร้า
ว่าฉันนั้นคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอกหลอนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวตาย ฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย ตั้งนานแล้ว เหมือนใจ แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตา ที่ยังเป็นตายังจ้องมองทาง
พี่ปูครับผมเรียนเชิญตรงนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับพี่ครับเรียนเชิญพี่ปูพูดคุยกับ แฟนๆพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงผู้สนับสนุนของสโมสร BURIRAM UNITED นะครับพี่ปู
เออ แม่แม่ผมเนี่ยแม่
ครับคุณแม่ครับ
แม่ผม แม่ผมเป็นแฟนบุรีรัมย์
โอ้โห
มา มานาน ก็ ตอนแรกผมก็ผมผมไม่ได้ดู
ครับ
หมายความว่าไม่ได้ดูบอลไทยลีกเลย
อ่าใช่ครับ
แล้วแม่ก็จะเชียร์บุรีรัมย์
ครับ
ถามว่าทำไมเชียร์บุรีรัมย์
อ่าแล้วคุณ
แกก็เหตุผลแกง่ายมากไม่ไม่ไม่ต้องคิดมาก แกบอกว่ามันชนะบ่อย
อ๋อ
ปีที่แล้วได้ไปไปทำเพลงให้
ครับ
ให้ให้สโมสรเขา
โอ้ชื่อเพลงชื่อเพลงอะไรครับพี่ปู
เอ่อกูกู จี ยู สิบสอง
อ๋อครับผมกูสิบสองได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับพี่ปูสำหรับเพลงกูสิบสอง
เอ่อผมก็เห็นเขา ที่จริงมันเป็นคำที่พี่ๆเขาพูดกันใน
อ่าครับ
ในในบ้านในเมืองเขาอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เอาคำพูดเขาแหละมามาแต่งเพลงครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นได้เป็นเพลง จี ยู สิบสอง
แบบว่าอะไรก็กูอะไรอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็เอาเอาคำแค่นี้มาแต่ง
ครับผมพี่ปูฝากอะไรถึงท่านประธานสโมสรหน่อยไหมครับคุณลุงเนวินชิดชอบครับ
ท่านประธานก็ เข้าก่อนเจอท่านก็เจ็บขา
ครับ
วันนี้ดูน่าจะเจ็บยิ่งไปกว่าเดิม เออเออท่านประธานก็รักษาสุขภาพนะครับเพราะว่า ถ้า
ปีหน้า
ถ้าถ้าป่วยทั้งขาทั้งสองข้าง ไม่น่าจะดีต่อสโมสร
อ่าครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้างเดียว
ท่านประธานควรจะงดจะออกงดออกงานสักพักหนึ่งเพื่อรักษาขาให้หายดี
ครับผมพี่ปูครับโอเคครับนี่ครับพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ครับผมขอบคุณพี่ปูมากครับผม โอ้โหมอบความสุขนะครับให้ ผู้สนับสนุนทุกท่านแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมขอเสียงดังๆต้อนรับคุณเนวินชิดชอบ
ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ สื่อมวลชนที่รักแล้วก็ หุ้นส่วนชีวิต ของ BURIRAM UNITED ผู้ซึ่งให้การสนับสนุนแล้วก็อยู่เคียงข้าง BURIRAM UNITED มาโดยตลอด Thaipremierleague ฤดูกาล สองพันสิบสี่ เป็น ฤดูกาลที่ดราม่ามากๆทีมที่หมดลุ้นอย่าง BURIRAM UNITED หล่นไปอยู่ อันดับ สิบสี่ ในตาราง กลับมานำเป็นจ่าฝูงแล้วก็มาพลาดท่าเสียที ใน หก แมตช์หลัง กลับมาเป็นแชมป์อีกได้ก็ ผมถือว่า แม้เราจะโชคดีที่ได้แชมป์ Thaipremierleague สมัยที่สาม แม้ว่าเราจะสามารถเก็บถ้วยสามใบไว้ที่บุรีรัมย์ได้ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ แต่ทั้งหมดยังไม่พอสำหรับ BURIRAM UNITED ผู้เล่นใหม่ ซึ่ง ต่างชาติตอนนี้นี่ถ้าถามก็ปิด ปิดแล้วนะครับก็คือราฟาเอล นะครับเควินเซน แล้วก็โก จากเกาหลีนะครับสามคน ก็ จะเข้ามาทดแทนในฤดูกาลหน้า ส่วนผู้เล่นไทยก็ ที่ เซ็นไปใหม่แล้วก็ จบไปเรียบร้อยแล้วก็ประมาณ สิบคน นะครับคนที่สิบเอ็ด สิบสองก็คงภายใน ไม่เกิน สองสาม วันนี้ก็คงจบหมดนะครับ เราก็จะมีผู้เล่น เติมขึ้นมาจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ย สิบสาม คน สิบสี่ คนนะครับแล้วก็มีเด็กอะคาเดมี่ที่จะต้องขึ้นมาเล่นในทีมใหญ่อีกประมาณคนสองคน ทิศทางของ BURIRAM United ในฤดูกาลหน้า เอ เอฟ ซี Champions League ต้องเลยรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ ใน บอลถ้วยทุกถ้วย ต้องเก็บ ถ้วยกลับบ้านให้ได้ทุกถ้วย ในโตโยต้า Thaipremierleague ต้องทำทุกอย่างให้เป็นแชมป์ให้ได้ นี่คือความเป็น BURIRAM United นะครับเราก็จะแข็งแกร่งนะครับและเราก็จะทำหน้าที่ ของเราให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณในทุกกำลังใจจริงๆครับปี สองพันสิบห้า เราจะทำให้ ดีที่สุดใน เอ เอฟ ซี Champions League และเราจะเก็บถ้วยทุกถ้วยไว้ที่บุรีรัมย์นะครับงั้นก็ขอบคุณในทุกกำลังใจขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ท่านประธานสโมสร BURIRAM United ครับคุณเนวินชิดชอบ ไว้วางใจครับให้การสนับสนุนสโมสร BURIRAM United ครับ
ยามาฮ่าเนี่ยเราก็คงยังสนับสนุน BURIRAM United ต่อไปนะครับเพื่อให้ก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ต่อๆไปในระดับประเทศเนี่ยเราก็แบเบอร์คิดว่าน่าจะเป็นทีมเบอร์อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามองไกลไปถึงระดับ เอเชียนะครับ เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้อง ติดและในที่สุดเนี่ยจะไปถึงเป้าหมายที่จะเป็น top five ของภูมิภาคนี้เลยนะครับผมก็ขอให้ BURIRAM United สู้ต่อไปนะครับทางยามาฮ่าก็ยังมีศรัทธาแล้วก็เป็นแรงใจให้กับทีม BURIRAM United ตลอดไปครับ
ในนามของสมิติเวชนะครับเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีม BURIRAM United นะครับที่สามารถทำผลงานได้อย่างดีนะครับแม้ว่าช่วงเริ่มแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกขลุกขลักไปบ้างนะครับแต่ก็กลับมาได้ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของสปิริตนะครับทั้งของท่านประธานเองนะครับกองเชียร์นะครับตัวนักฟุตบอล แล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสปอนเซอร์ทุกคนเนี่ยก็เอาใจช่วยนะครับรวมทั้งสมิติเวชเรานะครับ อยากจะฝากนะครับว่าทุกคนเชียร์ทีมบุรีรัมย์เนี่ยถูกต้องแล้วครับชนะแน่ๆครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีม BURIRAM United นะครับก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของระยะทางเวลาผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรขลุกขลักบ้างเล็กน้อย แต่เราก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับว่า BURIRAM United ยังไงก็ได้แชมป์ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม แล้วก็ในส่วนของปีหน้านะครับผมปี สองพันสิบห้า เรา สาม เค แบตเตอรี่นะครับก็ยังคาดหวังว่า บุรีรัมย์จะคว้าแชมป์ได้เหมือนเดิม และก็มากกว่าเดิมครับ อาจจะเป็นเรื่องยากในการรักษาแชมป์ แต่สำหรับบุรีรัมย์ผมคิดว่าไม่ยากครับผม
ต้องขอขอบคุณผู้บริหารนะครับ โดยเฉพาะท่านประธานสโมสรท่านเนวินชิดชอบนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกับทาง กลุ่มธุรกิจโคคาโคล่านะครับ ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนในการแข่งขัน และเป็นตัวแทนนะครับของของทีม BURIRAM United ในครั้งนี้นะครับขออวยพรให้ทีม BURIRAM United ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้มีความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ยินดีกับทีมบุรีรัมย์ด้วยนะครับที่ปีนี้ได้คว้าแชมป์มาได้ป้องกันแชมป์ได้ใหม่นะครับเพราะจริงๆปีนี้ช่วงแรกก็กระท่อนกระแท่นหน่อยแต่ก็ ไต่กลับมาได้จนเป็นแชมป์ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงทีเดียวนะครับเพราะวันก็เชื่อว่าปีหน้าน่าจะ กลับมาได้อย่างดีขึ้นนะครับแล้วก็ในฐานะสปอนเซอร์ก็ จะเป็นยังเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทีมบุรีรัมย์ไปตลอดนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับในฐานะของเมืองไทยประกันชีวิตที่เป็นสปอนเซอร์ของ BURIRAM United มาหลายปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราภูมิใจในความเป็นบุรีรัมย์ความยิ่งใหญ่ของบุรีรัมย์ในปีนี้นะครับแล้วก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเห็นความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นจาก BURIRAM United นะครับในปี ฤดูกาลถัดๆไปและเราก็ยังคงยืนยันที่จะสนับสนุน BURIRAM United ต่อไปครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุรีรัมย์จะนำเอารอยยิ้มนะฮะมาให้กับคนไทยมาให้กับคนบุรีรัมย์และให้กับคนในประเทศไทยทั้งหมดนะ
แสดงความยินดีกับ BURIRAM United นะครับที่สามารถคว้าแชมป์ Thaipremierleague สองพันสิบสี่ ปีนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ แม้ว่าจะพบกับอุปสรรคปัญหาหลายอย่าง บุรีรัมย์ก็ยังสามารถรวมใจรวมพลังกันคว้าแชมป์ได้อย่าง ก็ต้องเรียกต้องเรียกได้ว่าเต็มภาคภูมินะครับ แล้วก็ช้างเนี่ยภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้เป็น หนึ่งในผู้สนับสนุนของ BURIRAM United ที่เราจะเราจะเดินคู่กันไปแบบนี้ไปตลอดเลยครับ ขอบคุณครับ
ก็ยูโรก็รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะที่ได้ร่วมสนับสนุนกับทางทีม BURIRAM United แล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทาง BURIRAM United ได้แชมป์ มาสามปีซ้อนแล้วฮะ ซึ่งเราก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทีม BURIRAM United นะครับขอบคุณครับ
ก็ยินดีด้วยนะคะกับทีม BURIRAM United ที่ได้เป็นแชมป์แล้วปีนี้ ซี พี นะคะก็ขอยินดีด้วยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ BURIRAM United ต่อไปนะคะ ซี พี เติมพลังแชมป์เพื่อชีวิตที่ดีค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย